ขอแขนจ้า1 2 3
หนึ่ง
บอกเข้าไปบอกเข้าไป
一二三你好
我叫เนย
我叫ปัน
我叫เจนิส
我们是
เซียว
หลง
เปา
谢谢
1
谢谢你
โอเค
2 3
มีร้านค้าให้เลือกมากมายและลดสูงสุดถึง 60%
ใส่รหัสแห่งรุ่นรับรางวัลใหญ่อีกแล้ว
ส่ง ฟรีด้วยนะคะ3 กิโลเมตรแรก
ผิดคิว
ถูกแล้ว
ครับขอบคุณครับ
ให้น้องๆนะครับ เขียนเลยว่าเมนูที่น้องๆอยากทานวันนี้เนี่ยคืออะไร ทางบ้านสั่ง Grab Food เมนูที่ตรงกับเมนูในซองที่น้องๆเขียนเนี่ยมาหน่อยนะใบ้ให้ ว่าเป็นเมนูจาก3ร้านนี้เท่านั้นคือ 1. ซูชิฮีโร่ เป็นโปร1แถม1นะครับกับเมนูอูนางิทามาโกะมินิดงบุริราคา599 บาทจากปกติ
สมุนเก็บ
1,198 บาท ร้านที่2ครับโคเอ็น
ขอบคุณค่ะ
ลดโอ้ย
มีวิชาเหมือนกัน
กระแสจิตแรงมากเลย เชอปรางกับเจนนิสมันเป็นการแข่งขันมีแบ่งทีมกันดังนั้นเนี่ยเราจะให้มีการกระชับมิตรหน่อยหนึ่งเป็นการดื่มพร้อมกันเป็น love shot กระชับมิตร ขอเชิญคู่แรก
ไม่ใจ
ปันและเจนนิษครับ
มาเร็วแล้วช็อตกัน
อันนั่งอ่ะ
เธอถอดเป็นชิววางไว้ก่อน
เดี๋ยวไหม อ้าว อ้าวหนูก็อดเล่นมุกอันนี้
อ้าวจะเล่นมุกเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
น้องเขาจะเล่นมุกเห็นไหม
เทใส่จะเทใส่หน้ากากด้วย
แต่ไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวมันเลอะ
ก่อนดื่มอย่าลืมต้องเขย่าก่อน
เอ้ยเดี๋ยวมันหอก
พอแล้ว
อ่ะควงกันหน่อยควงแขนกันหน่อยเหมือนคู่รักเป็น love shot อย่างนี้
แต่ว่าข้างซ้ายเราจะ
แต่ว่า
เหรอ
ห้ามแย่งกันห้ามแกล้งกันสะใส่เพื่อนห้าม
It's a love shot ไม่รู้ไม่เป็นไรแล้วกันค่ะเราไปกินอะไรดีกว่า
แป๊บนึงนะลูกหนูทำอะไรคะ
เขาเล่นกันเขาเล่นกันเขาหยอกกันหยอกกัน
อ๋อเขาเล่นกันเขาหยอกล้อกัน1 2 3 love shot
ควรจะมี EXO แต่ว่าไม่ได้
อ๋อจ้ะจ้ะ บอกพี่สิพี่จะได้ช่วย
โอ้ my god
อ่ะคล้องแขนกันเลยเลิกนี่ ดื่มปุ๊บอย่าลืมแสดงสีหน้าของตัวเองนะว่าเฮ้ยของฉันมันขมหรือเปล่านะ
โอ้
โอ้โหอันนี้คือมาแต่ดมเลยอ่ะอ้าวคล้องแขนจ้ะ1 2 3กรึบ
วนกลับไปได้ไหมอ่ะ
Acting acting
วนกลับไปได้ไหมอ่ะ
โอ้ เธอ
ขอแบบเจ้ายุทธภพคุณได้ไหม
เดี๋ยวชุดเขาเลอะ
ไม่ได้
เดี๋
เอาละเอาละเอาละ
ยวน้องเขาสวยๆอย่าให้ไปทำอะไรขนาดนั้นเลย
แหมอยากได้แบบเจ้ายุทธภพเขา
โอเคปรบมือ